สวัสดีเจ้าอยู่กับช่อง yoogabsuan ต่อจากคลิปที่แล้วที่เฮาปาเพื่อนๆไปปลูกต้นหอมและก็หอมแดงในสองแปลงที่แล้ว ในคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปหว่านผักกาดในสี่แปลงที่เหลือนี้ แต่ก่อนอื่นเราไปเตรียมเมล็ดพันธุ์ก่อนหว่านกันก่อนนะเจ้าโตยมาเลยเจ้า
การเตรียมเมล็ดพันธุ์ก่อนหว่านขั้นตอนเราได้ทำคลิปไว้แล้วนะเจ้า เดี๋ยวท้ายคลิปจะแปะลิงก์ไว้ให้ ผักกาดที่เราปลูกวันนี้เป็นผักกาดกวางตุ้ง ผักกาดกวางตุ้งนิยมกินทั้งผักกาดอ่อนและผักกาดจ้อน ผักกาดอ่อนจะเริ่มเก็บหลังจากหว่านได้ สิบถึงสิบห้า วัน ส่วนผักกาดจ้อนคือผักกาดที่เริ่มออกดอก ผักกาดจะเริ่มออกดอกตอนอายุได้ สามสิบ วัน ในสี่แปลงนี้เราจะหว่านเฉพาะผักกาดอย่างเดียวนะเจ้า ผักกาดที่เราปลูกในรอบนี้เราจะปลูกอยู่สองแบบ เราจะปลูกเชิงเดี่ยวและแบบผสม แบบผสมเราจะปลูกกระเจี๊ยบเขียวลงไปโตยนะเจ้า ก่อนอื่นเราจะปลูกกระเจี๊ยบเขียวก่อน จากนั้นก็หว่านผักกาดลงไป และก็คลุมฟางข้าวเหมือนกันทั้งสองแบบนะเจ้า
ในการปลูกผักกาดของเฮาในรอบนี้เราจะปลูกอยู่สองแบบ คือปลูกผักกาดเองอย่างเดียวแบบนี้ และก็ปลูกผักกาดผสมกับพืชชนิดอื่นโดยในแปลงด้านล่างนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบการทำการเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียงบ่ได้ลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเฮาและก็บ่พลาดในคลิปต่อๆไปโตยนะเจ้า เราจะทำการเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียงไปโตยกันนะเจ้า